สวัสดีค่ะ พบกันกับ 5 minutes to know นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ ได้แก่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั่นเองค่ะ ผลิตภัณฑ์ bergamot ค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ bergamot Essential Oil นะคะ จัดอยู่ในกลุ่มในประเทศไทยเนี่ยเราแนะนำให้ใช้สูดดมนะคะ แต่เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราจะสามารถสูดดม bergamot เนี่ยด้วยการรับประโยชน์ด้วยอะไรกันบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องมาดูกันก่อนว่าทำไม bergamot ของ doterra จึงมีความโดดเด่นแล้วก็เป็นที่นิยมสูงมากๆนะคะหนึ่งเลยมาจากประเทศอิตาลีนะคะ bergamot อิตาลีโอ้โหไม่ใช่กระเป๋าหนังจากอิตาลีนะคะแต่เป็น bergamot จากอิตาลีนั่นเองค่ะแล้วก็เราใช้วิธีการสกัดเย็นนะคะสกัดด้วยการบีบเปลือกนี่แหละค่ะเปลือกแล้วก็ผลแล้วก็บีบอัดเข้าไปไม่ได้มีอะไรเลยนะคะได้น้ำมันบริสุทธิ์มาล้วนๆ 100% นะคะกลิ่นก็ให้นึกถึงกลิ่นมะกรูดแบบบ้านเรานี่แหละค่ะแต่ว่ามันจะมีความ ฉุนขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะเพราะว่า bergamot ที่อิตาลีเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่มีลูกใหญ่นะคะแล้วก็มีน้ำมันที่อยู่ที่เปลือกเยอะเพราะว่าเปลือกเขาหนานั่นเองค่ะแล้วก็ให้กลิ่นที่ฉุนให้กลิ่นที่แรงนะคะมีกลิ่นเปรี้ยวมีกลิ่นเผ็ดอยู่บ้างแล้วก็มีกลิ่นพฤกษาก็ให้นึกถึงกลิ่นมะกรูดเหมือนของบ้านเรานี่แหละค่ะ สารประกอบที่เรานำมาใช้งานนะคะเราได้ลิโมนีนมาแน่นอน bergamot จัดอยู่ในกลุ่ม citrus ใช่ไหมมันเปรี้ยวๆคล้ายๆกับมะนาวมะกรูดมะนาวอย่างนี้มันเป็นพี่น้องกันนะคะแล้วก็ได้ linalyl acetate ค่ะ linalool นะคะแล้วก็ terpinene นะคะแล้วก็ beta-pinene ค่ะทั้งหมดเนี่ยมันเป็นกลุ่มในเรื่องของสารทำความสะอาดได้อย่างดีผ่อนคลายนะคะอันนี้2อันที่เป็น จุดเด่นหลักๆของ bergamot ค่ะสำหรับในประเทศไทยนะคะเราแนะนำให้ใช้ใส่ในเครื่องพ่นอโรมาค่ะเอาสัก 3-4 หยดนะคะแล้วก็จุดเครื่องพ่นอโรมาเลยค่ะเปิดเครื่องเลยแล้วก็กระจายกลิ่นนะคะเพื่อที่จะให้บรรยากาศรอบๆตัวของเรานะคะหอมสดชื่นแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วที่สำคัญค่ะแมลงต่างๆก็จะไม่มากล้ำกลายในบ้านของเราด้วยนะคะแล้วก็มันจะช่วยคลายความวิตกกังวลให้กับเราด้วยค่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าที่มาของ bergamot เป็นมายังไงมีการศึกษายังไงแล้วอะไรที่เราจะเรียนรู้ได้จาก bergamot บ้างนะคะหนึ่งเลยมาจากอิตาลีทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะมีเรื่องสนุกๆที่เล่าขานเกี่ยวกับ bergamot อีกอันนึงนะคะเขาบอกว่าสมมุติเราไปโรงแรมหรือใครชอบกินชาชาแบบ English breakfast พวกลิปตันเนี่ยค่ะชาดำปกติเนี่ยนะคะลองดูค่ะลองหยด bergamot ลงไป 1-2 หยด จากชาปกติเนี่ยมันจะเปลี่ยนตัวเองเป็นชาเออร์เกรย์ได้เลยนะคะเพราะว่าในชาเออร์เกรย์ค่ะชาเออร์เกรย์จริงๆเนี่ยแหละค่ะมันมีสารตั้งต้นจาก bergamot อยู่นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อชาเออร์เกรย์ก็ได้นะคะเราเอาชาที่บ้านเรามีตามปกตินี่แหละค่ะแล้วหยด bergamot ลงไปได้เลยนะคะ สำหรับการสกัด bergamot 1 ขวด 15 ml เล็กๆ นี่แหละค่ะ เราต้องใช้ผิวเปลือกมะกรูดนะคะ เกือบ 3 กิโลกรัมด้วยกันนะคะ ถือว่าเยอะมาก ที่บอกเนี่ยให้ลองจินตนาการแล้วดูเลยว่าโห 3 กิโล แต่เอามาเหลือแค่ 15 ml แสดงว่าน้ำมันหอมระเหยเพียง 15 ml เนี่ยมันเป็นไงคะ มีความเข้มข้นจริงๆนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยรองรับค่ะสำหรับ bergamot เนี่ยเกือบ 200 ฉบับ ก็คือ 121 ฉบับนะคะ เพื่อ บอกถึงประโยชน์แล้วก็ประสิทธิภาพของ bergamot ค่ะ ส่วนคุณสมบัตินะคะ แน่นอนเวลาเราเห็นขวดแบบนี้บนหน้าจอใช่ไหมคะ ประมาณสัก 40% เป็นลิโมนีน แน่นอนมันทำความสะอาดนะคะ อีกสัก 30% เป็น linalyl acetate นะคะ ก็ให้ความผ่อนคลายนั่นเอง linalyl acetate เหมือนสารที่อยู่ใน Lavender นั่นเองนะคะ linalool ก็เป็นสารที่อยู่ใน Lavender เพราะฉะนั้นไอ้เจ้า bergamot อันนี้มันเป็นลูกผสมที่ให้กลิ่นเปรี้ยว แต่มันก็ยังให้ความผ่อนคลายได้อย่างดีด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า มันมีงานศึกษาวิจัยอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับ bergamot นะคะ เขาบอกว่า bergamot เนี่ยเคยมีงานศึกษาวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของความวิตกกังวลนั่นเองค่ะ ความเครียดในศูนย์บำบัดสุขภาพจิตแห่งหนึ่งนะคะ เขาทดลองผู้ร่วมทดลองเนี่ยเป็นจำนวน 57 คน เป็นเวลา 8 สัปดาห์นะคะ ลองแยกออก 2 กลุ่มค่ะ กลุ่มที่1เนี่ยกระจายกลิ่นด้วย bergamot ส่วนกลุ่มที่2กระจายกลิ่นด้วยน้ำกลั่นนะคะ ก็คือไม่มีกลิ่นนั่นเองนะคะ 2 ห้องแยกออกจากกัน สัปดาห์ที่ 1 3 5 7 ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยสัปดาห์ที่ 2 4 6 8 นะคะ ทีนี้เขาก็ค้นพบค่ะว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยเขาค้นพบว่าไอ้กลุ่มที่1ที่เขาได้กลิ่น bergamot ในการเวลาที่กระจายกลิ่นในห้องไปนะคะ เขาเข้าไปเนี่ยแล้วเขาให้ทำข้อสอบตอบคำถามอะค่ะ สามารถตอบคำถามได้ทันเวลาหรือเปล่านะคะ ปรากฏว่า 45 คนจาก 57 คนนี่แหละค่ะ สามารถตอบคำถามได้ทันเวลานะคะ แล้วก็คือมีสมองที่ไวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตอบคำถามได้สูงกว่าอีกหนึ่งกลุ่ม คือก็กลุ่มที่ดมน้ำกลั่นนี่แหละค่ะ มีค่าเฉลี่ยสูงมากกว่าถึง 17% นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ล่ะค่ะ ก็เป็นข้อสรุปแบบมีนัยยะสำคัญว่าคนที่ได้รับกลิ่น bergamot ไปนะคะ มันจะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแหละค่ะ มีโฟกัสมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นหลายๆบ้านเนี่ยเขาก็เลยนิยมที่จะเอา bergamot เนี่ยไปใส่ในเครื่อง diffuser แล้วก็ให้น้องๆใครเรียนออนไลน์อยู่ หรือเวลาที่ทำการบ้านท่องข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถที่จะกระจายกลิ่น bergamot เพื่อที่จะเสริมสร้างโฟกัสตรงนี้ได้ด้วยนะคะ นอกเหนือจากวิธีการใช้งานอย่างที่บอกไปว่าใส่ในเครื่องพ่นอโรมานะคะ คนทั่วโลกเนี่ยเขาก็ยังนิยม ใช้ bergamot กันในลักษณะนี้ค่ะ หยด 1-2 หยดลงในชา แล้วก็รับประทานเป็นชาเออร์เกรย์ได้นะคะ บางคนเนี่ยเอา bergamot ไปทาใต้ฝ่าเท้านะคะ โดยเฉพาะฝ่าเท้าของเด็กๆนะคะ ก็ให้ความรู้สึกสงบ แล้วก็ช่วยในการนอนหลับมากยิ่งขึ้น บางคนชอบกลิ่น bergamot มากนะคะ เอาไปใส่ผสมในน้ำหอม หรือว่าเป็นโคโลนกลิ่นเฉพาะตัวแบบนี้ค่ะ มันเข้าได้ดีกับ Lavender patchouli lime นะคะ เราก็สามารถที่จะไปผสมใส่น้ำใส่ขวดสเปรย์นี่แหละค่ะ ฉีดรอบห้องก็ได้ ฉีดใส่ตัวเราก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยเอาน้ำมันมะกรูดนี่แหละค่ะ เอาไปผสมกับน้ำมันมะพร้าว แล้วก็ไปร้านสปาเลต้านะคะ เอาไปนวดตัวเลยนะคะ เพื่อให้ได้ความผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นค่ะ บางคนนะคะ อันนี้เป็นสูตรแบบยอดนิยม เขาอยากเปลี่ยนบ้านของเขาเองเป็นชาโต้ริมเป็นวังฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ลองดูค่ะ เราเปลี่ยนบ้านเราเป็นชาโต้บ้างก็ได้นะคะ ลอง bergamot 2 หยดนะคะ อีลางอีลาง 2 หยด Lavender 2 หยด แล้ว patchouli หยด 1 ลองกระจายกลิ่นดูนะคะ คิดว่าน่าจะหอมเลย แล้วเราก็เปลี่ยนตัวเองเป็นพระนางมารีแอนโทเนตอะไรอย่างนี้เลยนะคะ เอาละค่ะ หวังว่าทุกคนน่าจะได้รับความรู้กับวิดีโอชุดนี้นะคะ เมื่อเราลองใช้แล้วนะคะ แล้วเราชอบนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ แชร์ oil กันด้วยนะคะ เพราะว่าการแชร์ oil ก็เท่ากับการ double joy นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ